สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มนะคะ ครอบครัวบ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ ได้รับอ่า ส้มนะคะส่งตรงจากเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณคุณยายแนนด้วยนะคะ ขอบพระคุณท่านนะคะ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มนะคะ สดๆเลยนะคะ ส่งตรงจากเชียงใหม่นะคะ จะเอามาป้อนเด็กๆนะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยอันนี้แกะแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หิวแล้วใช่ไหมบอพลอย เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณคุณยายแนนนะคะ ส้มสดๆไหนมีดเอามีดมาให้หน่อยไหม
แกะจานลงไป ให้นั่นแกะจาน
ข้อความเปิดก่อนนะคะข้อความสารภาพแล้วนะคะ
หิวหิวดีเนาะ
เปิดชิมก่อนนะคะ อ่าลังนี้นะคะ
สดๆเลย
สวยมากนะคะ สดนะคะส่งตรงจากไร่นะคะส่งตรงจากสวนเลยนะคะส่วนส้มจากเชียงใหม่นะคะโอ้คุณยายใจล่มๆใจล่มๆเดี๋ยวได้ทานเดี๋ยวได้ทาน <laughs> โอเคนะคะอ่ะขึ้นไป นี่นะคะ ส้มสดๆนะคะรูปใหญ่ๆบิ๊กๆสวยมากนะคะ อันนี้บี้นะคะแต่ไม่เป็นไรทานได้อยู่นะคะสดๆเลยนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เต็มรังมาเลยนะคะเต็มรังมาเลยสดๆนะคะ อร่อยรสชาติดีมากนะคะพ่อควานบอกว่าชิมแล้วนะคะรสชาติดีมากเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณคุณยายแนนนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่จิ๋มจะขออนุญาตนะคะแกะเปลือกนะคะเพื่อป้อนให้ด้วยหิวหิวหิวคนหิวอยู่ข้างหลังนะคะคนหิวอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่าแกะให้เด็กๆก่อนนะคะบอกให้บอพลอยชิมก่อนแล้วกันนะคะ นางลุ้นนะคะนางลุ้นไปกับแม่จิ๋มด้วยนะคะ อ่าค่ะก่อนเร็วขอบคุณคุณยายแนนก่อนค่ะจ้าสวยๆจ้าเสียงหวานๆจ้าเสียงหวานๆค่ะ ดีใจด้วยดีใจยังไงดีใจดีใจดีใจก่อนดีใจโอ้ยขอบคุณคุณยายแนนนะคะ โอ้ยอร่อยอร่อยหวานๆเลยฟินๆเลยค่ะ อร่อยไหมลูกโอ้ยอร่อยอร่อยมากเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ ไปเลย อ่ะตอนนี้เราก็นะคะ อ่ะช่วยกันแกะเปลือกนะคะส้มสองลังนะคะส้มสองลังนี้เราช่วยกันแกะนะคะ แกะ นี่นะคะแกะไว้แล้วนะคะเตรียมป้อนนะคะเตรียมป้อนนะคะ เตรียมป้อนจ้า นะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้อีกนะคะ นี่นะคะ หนึ่งตะกร้านะคะ สองลังนะคะ แม่จิ๋มเก็บไว้ทานด้วยนะคะ <laughs> อ่ะเก็บไว้ทานนะคะ อันนี้คือคนนะคะ อันนี้คือสำหรับคนนะคะ เก็บไว้ทานนะคะ อันนี้ไว้แบ่งกันทานนะคะ ส่วนนอกนั้นคือเรานะคะ แกะให้อ่าเด็กๆหมดเลยนะคะ แกะให้เด็กๆหมดเลย อันนี้คือสำหรับคนนะคะ เอาไว้ทานนะคะ เอาไว้ทานนะคะ หลังจากที่นะคะ อ่า แกะไว้ให้น้องแล้วนะคะ นี่ อ่า พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เด็กๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อยู่ทางนี้อีกนะคะ นี่ โอ้โห สดๆเลย สดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอันนี้ดึงนี่ออก อ่ะ อันนี้ อันนี้เร็ว นี่ อ่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส้ม สองรังนะคะ นี่นะคะสมุดแล้วนะคะ แกะนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะทำการป้อนเด็กๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวแล้วหิวแล้วนะคะ โอเคปะไปป้อนต่อเลย อ่ะตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส้มนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้านะคะ อ่ะหกตะกร้านะคะ พิเศษบ่อพลอยนะคะ จะได้เยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ คุณนายบ่อพลอยนะคะ ตะกร้านี้นะคะ จะเป็นของคุณนายบ่อพลอยนะคะ โอเค อ่ะ เสิร์ฟเลยจ้า เด็กๆพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะคะ อ่ะบ่อพลอย เร็ว อ่ะ สวัสดีค่ะลูกเร็ว ขอบคุณคุณยายแนนก่อนเร็วนะคะ ส้มอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณคุณยายแนนจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก เสียงด้วย เสียงด้วย ขอบคุณจ้า โอ้ยดีใจ ดีใจก่อน ยังไม่ทันดีใจเลย ดีใจดี โอ้ยอาปากดีใจเลยนะคะ โอ้ยหิวค่ะ อุ้ยฟินเลย ฟินเลยนะคะ เอาไปป้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาล์มป้อนพี่บัวกับน้องพลอยนะคะ โอ้โห อายอยค่ะ ถูกใจสิคะ อย่างนี้ฟินฟินอันนี้ของพี่ออมทอง พี่เอาพี่บัวทองนะคะ อ่า แล้วแต่คุณตาจะป้อนเลยนะคะ ครับพี่บัวเสียงพี่บัวนะคะ อุ้ยนางฟิน ฟินใหญ่เลย โอ้พี่บัวทองเสียงหวานมากนะคะ โอ้โห อร่อย โอ้โห นะคะ ทางนี้ฟินเลยนะคะ ดูแววตา แววตาได้ทานส้มนะคะ แววตาได้ทานส้ม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมโอ้ยอู้อร่อยนะคะ ดูแววตานางนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยอุ้ยฟินเลยนะคะ ฟินมาก <laughs> เดี๋ยวยังพี่เขากินอีกด้วยนี่นะคะ พี่บัวทองก็ทานนะคะ นู่นนะคะ เด็กๆของเราชอบทานส้มนะคะ หมดแล้วของพี่บัวทองตะกร้าพี่บัวทองหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวพลอยยังยังเคี้ยวอยู่ยังกินอยู่ยังทานอยู่นะคะ อ่าพี่ออมทองขอบคุณคุณยายแนนจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยนะคะ หวานหวานเลยอร่อยอร่อยนี่นะคะพี่ออมทองขอบคุณนะคะอ่าพี่บัวขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับโอ้ยเสียงหล่อเลยนะคะผู้บ่าวเสียงหล่ออู้อ้าปากให้ป้อนเลยดูนะคะพี่บัวขาวนะคะ อร่อยไหมลูกโอ้ยผู้บ่าวอยากกินส้มนะคะ อ่าเชือกละตะกร้าเลยนะคะเราป้อนเชือกละตะกร้าเลยนะคะอร่อยอร่อยดูพี่บัว โอ้โห ผู้บ่าวอร่อยเลยนะคะ อ่ะพี่อมทองทานหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราแบ่งนะคะเชือกละตะกร้าเลยนะคะปอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อามโอ้อร่อยไหมผู้บ่าว อร่อยไหมนี่ โอ้โหอร่อยครับ ขอบพระคุณคุณยายแนนครับที่ฝากส้มมาให้ผมแล้วก็น้องพี่ๆนะคะได้ทานขอบคุณครับอ่ะพี่บัวขอบคุณนะคะ โอ้นะคะอ่ะเหลือคุณยายกับคุณแม่นะคะโอ้คุณแม่ไปป้อนแล้วนะคะ อ่าว่ายังไงน้องเล็กอ่ะแบ่งน้องหน่อย <laughs> สักลูกสักลูกโอ้ยผ่านด่านไม่ได้บอกพลอยบอกว่าขอหนูอีกหนูอีกได้แล้วตายแล้วลูกของหนูทานหมดแล้วของตัวเองได้ทานเยอะกว่าเพื่อนนะคะโอ้ยคนสวยเดี๋ยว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 นะคะ อืม คุณแม่ทานแล้วนะคะนู่นนะคะคุณแม่นะคะ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูคุณยายวรรณาของเรานะคะ คุณยายอินดี้นะคะคุณยายคุณยายทานส้มไหมคะคุณยาย อร่อยเด้อร่อยเด้ โอ้ นี่ทานนะคะ ทางนู้นก็ทานนะคะคุณแม่ก็ทานนะคะ คุณยายของเรานี่อร่อยเลยนะคะฟินเลยค่ะนะคะ โอ้แซบแซบนะคะคุณยายบอกว่าแซบหลายโอ้ย ฟินเลยนะคะคุณยาย ฟินรอฟินบอ อร่อยเลยนะคะคุณยายวรรณานะคะ อืมแซ่บนะคะเด็กๆได้ทานทั้งหมดเลยนะคะทั้งหกเชือกนะคะ เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขโอ้ยคุณยายติดใจ คุณยายติดใจจะเอาอีกเหรอ โอ้ยหมดแล้วค่ะแบ่งให้คนละตะกร้านะคะอ่าเด็กๆก็ได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบคุณคุณยายแนนอีกครั้งนะคะ ที่ส่งส้มนะคะสดๆนะคะจากสวนจากไร่นะคะเชียงใหม่เลยนะคะส่งตรงจากเชียงใหม่นะคะมาให้เด็กๆนะคะบ้านเปี่ยมสุขทั้งหกเชือกได้รับประทานกันนะคะ เด็กๆของเราก็อร่อยอร่อยสิคะโดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะจะเอาอีกแล้วจะเอาอีกโอ้ยคุณยายคุณยายคุณยายว่ายังไง หมดแล้วค่ะคุณยายจ๋าโอ้ย อันนั้นเหลือหนึ่งตะกร้าแล้วจ้าเก็บไว้ให้น้องได้ทานพรุ่งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปป้อนที่ร้านแสดงด้วยนะคะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะคุณยายแนนค่ะขอให้ท่านนะคะอ่ามีสุขภาพนะคะแข็งแรงแข็งแรงค่ะนะคะปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ อ่ามีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะทั้งในหน้าที่การงานและกิจการนะคะ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะเงินไหลนองทองไหลมาเยอะๆนะคะรวยแล้วรวยอีกรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะคะ อาสาธุบุญนะคะที่ท่านฝากส้มนะคะส่งตรงจากเชียงใหม่เลยนะคะมาให้เด็กๆบ้านเปี่ยมสุขนะคะอ่าเด็กๆนะคะอร่อยอร่อยนะคะทั้งหกเชือกเลยนะคะกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะอ่ะพี่บัวขอบคุณคุณยายแนนก่อนลูกขอบคุณหล่อๆเร็ว ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับอร่อยไหมอร่อยไหมขอบคุณครับก่อนเสียงดังๆด้วยเสียงดังโอ้โหโชว์เลยนะคะพี่บัวโชว์เลยครับก่อนเร็วขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับจะเอาอีกเหรอ โอ้ยผู้บ่าวนะคะโอเคขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณยายแนนค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะนะคะสาธุบุญกับท่านนะคะอ่าแม่กิมก็จะขอจบคลิปนะคะของเด็กๆได้ทานส้มนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า